ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับ 11 โมงเช้าโดยประมาณนะครับกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนที่จะทำการไลฟ์สดนะครับในแง่ของภาพรวมตลาดคำถามหุ้นรายตัวนะครับท่านผู้ชมก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ใน2เพจเลยนะครับเพจแรกก็คือเพจของ บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าเราเลยนะครับใน Facebook นะครับแฟนเพจไอร่าหรือไม่ก็ที่ Money Station นะครับซึ่งก็จะตอบให้ทั้ง2เพจเลยนะครับ โดยภาพรวมๆ ก็ ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตลาดก็ยังอยู่ในลักษณะของ ไม่แน่ใจนะครับว่าหลุดแนวรับแล้วหรือยังแต่อาการก็ยังพยายามจะสู้อยู่นะครับพยายามจะสู้อยู่นะครับที่บริเวณ 1,300 นะครับถึง 1,310 บริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูกราฟแป๊บหนึ่ง นะครับมาดูต่างประเทศก็ ตัวใครตัวมันดาวโจนส์เขาก็ไม่มีใครสนใจ เขายังคงขึ้นต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าในเอเชียก็ทรงๆแบบเดียวของเรานะครับส่วนภาพรวมตลาดของเรา เนี่ยมัน ปริ่มเป็นวันที่3แล้วนะครับที่ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือบริเวณประมาณ 1,310 จุดได้นะครับมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตลาดรวมเองก็ดูแล้วก็ พยายามนะครับพยายามจะยืนจะยันอยู่แต่แบบไม่มีแรงเลยนะครับ ก็ภาวนาให้ยืนได้นะครับเพราะว่า ก็ไม่อยากให้ตลาดต้องเข้าสู่แนวโน้มขาลงนะครับซึ่ง ลงเยอะด้วยนะครับถ้าเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยจะลงได้ค่อนข้างเยอะ นะครับวันนี้ก็ตัวเลขเศรษฐกิจก็ออกมา ส่งออกก็ดีกว่าคาดหน่อยคือลบแค่ 12% จากที่คาดว่าลบประมาณ 15% นะครับก็หลายๆอย่างเริ่มดีกว่าคาดประมาณนี้นะครับแต่ว่าตลาดรวมเองไม่ค่อยดีเลย นะครับเหตุผลที่มันเราเคยคุยกันนะครับว่าตลาดเนี่ย เขาจะกลัวเรื่องโควิดมากนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ย มันยัง หวาดวิตกอยู่นะครับว่าจะมีระลอก2หรือไม่ยังไง นะครับก็ ก็เลย ลงมาปริ่มๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ายืนต่ำกว่า 1,310 นานนานไปเรื่อยๆก็อาจจะ เป็นแนวโน้มขาลงไปแล้วนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับก็ถ้าหลุด 1,290 ก็จะเป็นการ confirm สัญญาณขายมากขึ้นนะครับ ก็สู้กันยังก็ ลุ้นอย่างใจไม่ดีนะครับว่า <laughs> อย่ามาชนแบบนี้ นานๆมันหวาดเสียวนะครับ ครับในเพจ Money Station ก็ส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ เอามานี่เลยนะเนี่ย ก่อนนะครับ ก็ทยอยส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค คุณโน้ตนะครับ BA เอา บางกอกแอร์เวย์นะครับ ก็ลงมาที่แนวรับนะครับ ก็อยู่แถวๆแนวรับพอดีนะครับ ก็ รับข่าวร้ายไปเยอะแล้วแหละ นะครับก็ลุ้นภูเก็ตโมเดลว่าจะ work ไม่ work เป็นยังไงนะครับว่าการท่องเที่ยวจะได้ฟื้นกลับมาสักทีหนึ่ง นะครับ ก็เห็นด้วยเลยนะครับว่ามันต้องอยู่กับ โควิดกันอีกนานเพราะนั้นก็ต้องสู้กันนะครับปรับตัวสู้กัน นะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร นะครับ ครับคุณน้อยสวัสดีครับ GFEC นะครับ GPSC ว้าย ตอนนี้เราให้ขายมาโดยตลอดเลยนะครับ กลุ่มพลัง โรงไฟฟ้านี่ ขายแล้วขายอีกนะ ก็อยู่ที่แนวรับสุดท้ายบริเวณ ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ62 บาท 62 บาทสลึงนะครับถ้ารับไม่อยู่นี่ลงยาวเลยลงไป50เลยนะครับ แอดวานด้วยนะครับ แอดวานก็ปันผลไปนะครับ รับปันผลไปราคาก็ลงมา ปรับฐาน นะครับปกตินะครับแนวรับยืน183นะครับลงมาก็ใกล้เคียงละก็ทยอยซื้อได้นะครับแนวต้านก็อยู่ประมาณ193ได้มั้ง ประมาณนี้นะครับ ครับสวัสดีครับคุณดุสิตนะครับ แบมวันนี้วอลลุ่มมาด้วยนะครับ วอลลุ่มโดดเลยนะครับแค่ชั่วโมงเดียวเท่ากับ มากกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาเลยนะครับ โอเคเลยดู ก็หวังว่าจะมาช่วย บิวอารมณ์ตลาดได้นะครับสำหรับแบม แนวต้านอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ก็ทยอยซื้อได้นะครับแนวต้านอยู่ประมาณ 25.50 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ววอลลุ่มก็มาดูดีเลยนะครับ ก็มีแกลบอยู่นะข้างบน 25.50 นะครับ คุณทิติยาพรถามทุกวันเลยนะครับ TU ก็คงเหมือนเดิมนะครับ ว่า มันมีแท่งนี้ค้ำอยู่ต้องทะลุไปให้ได้นะครับก็คือ 14.60 บาท นะครับถึงจะดูดีได้นะครับ ผ่าน 14.60 บาทได้ก็ดูดีนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ 15.50 บาท ก็ต้องดูว่าจะผ่านได้ไหมวอลลุ่มมาเยอะพอสมควรเช้านี้นะครับ ศักดิ์ชัย KKP ก็อยู่ที่แนวรับแล้วนะครับ แนวรับก็อยู่ประมาณ38 บาท อย่าหลุดนะ ถ้าหลุดนี่ลงได้อีกเยอะเลยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณรังสรรค์ เบมนะครับ เบม ก็ประคองเจอแนวรับแล้วมั้ง นะครับแนวรับอยู่ 8.50 บาทนะครับ แนวรับแรกอยู่ 8.90 บาทแล้วก็ 8.5 8.60 บาทประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวต้าน 9.50 บาท แล้วก็ 9.70 บาท ไม่ค่อยสวยแพทเทิร์น เฉยๆนะครับ ครับมา TU สุนิสานะครับก็ปรับไปให้แล้วนะครับ JWD คุณวิ JWD วันนี้วอลลุ่มมา2 วันแล้ว น่าสนใจ JWD pattern สวยงามมากนะครับวอลลุ่มมา2 วันแล้วแต่ยังไม่ผ่านแนวต้านนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่บริเวณ 7.40 บาท ซื้อตรงนี้แล้วไปรอขาย 740 ก่อน แล้วถ้าผ่าน 740 ได้ค่อยซื้อใหม่ follow buy รอบใหม่นู่นเลย 8.80 บาทเลยนะครับ โอเคนะรอบนี้ วอลลุ่มมาต่อเนื่อง2 วันแล้ว BCPG Y เนี่ยกลุ่มโรงไฟฟ้า หลุดแล้วลงกันเละเทะเลยนะครับ มีปันผลก็ไม่รู้ ลงเหมือนจะขึ้นเครื่องหมายอะไร แต่ว่าในแง่ทางเทคนิคก็ยังลงได้อีก หน่อยนะครับ อีกบาทหนึ่งเนี่ย 11.80 บาทแนวรับนะครับ คุณบุรินทร์นะครับ CTW ก็เป็น defensive stock นะครับที่ ถือว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างแรง นะครับ แนวรับก็อยู่ 12.80 บาท แนวต้านก็ 13.60 บาทประมาณนี้ครับ ไซด์เวย์ อ๋อตัวนึกว่า แซวกัน ชื่อหุ้นเหรอไอสามตัว นึกว่าฮิฮิอะไรประมาณนี้ วันที่แล้วเกิดดาบปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เลยนะครับวอลุ่มมหาศาล เนี่ยแท่งเนี้ย ก็จบ ไม่น่าสนใจแล้ว นะครับ CPF ก็ตั้งลำนะครับตอนก่อนสวยงามตลาด ดันลงทีเดียว30จุดก็เลย ต้องมาตั้งลำกันใหม่นะครับแนวต้านตอนนี้อยู่34ก็ทยอยซื้อสะสมได้นะครับเพราะว่า ราคาหมูราคาไก่ยังคงอยู่ระดับค่อนข้างสูงนะครับ ก็ทยอยซื้อได้สำหรับเล่นระยะยาว นะครับส่วนระยะสั้นเราให้ผ่าน34บาทแล้วค่อย follow buy ก็ได้นะครับ เป็น ลักษณะสายมือวิ่งไปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเป็น up trend เต็มตัวเลยเนี่ย ยืนเหนือพอ เข้าใกล้คลอเคลียร์กับ moving เสร็จแล้วก็จะฉีกตัวขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นะครับ JMT ก็ Let Profit Run สำหรับคนมีทุนต่ำๆส่วนระยะสั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้น moving เส้นนี้นะครับ moving 50 วันจะเป็นตัวรับที่แข็งแรงมากที่ผ่านมาปรับฐานแรงๆลงมาก็รับอยู่หมดเลยแต่ปัจจุบันเนี่ย มันห่างกัน ไกลเหลือเกิน อันนี้อยู่ประมาณ27นะครับปัดตัวเลขกลมๆอันนี้34ห่างกันตั้ง7บาท เดี๋ยวก็ลงมาหากัน นะครับก็ แล้วแต่นะครับว่าทยอยขายได้แล้วนะครับสำหรับภาวะโอบอระดับนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกับทองคำตอนนั้นนะที่ห่างกัน200เหรียญ แบบเดียวกันเลยนะครับให้ดู เนี่ยทองคำตอนนั้นเนี่ยห่างกัน200เหรียญ มันลงล่อวันเดียวถึงกันเลย2วันถึง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ JMT คุณจิรพร TACC อันนั้นก็ uptrend เหมือนกัน แต่ตัวนี้สวยกว่า เพราะว่า กำลังจะ break new high high เดิมที่ 6.50 บาทนะครับชนอยู่แล้วถ้าเบรกได้เนี่ย ก็ขึ้นได้อีกบาทหนึ่งก็ 7.50 บาท เนี่ยเรา let profit run ด้วยเส้น moving เนี่ยโอเคเลยนะครับอันนี้ห่างกันเท่าไหร่ อันนี้ห่างกันบาทหนึ่งเหมือนกันนะ ก็บอดพอสมควร นะครับ TU ตอบให้แล้วนะครับ โอเควันนี้คำถามน้อย นะครับก็ตอบได้ทุกคำถามแล้วนะครับ มาดูตลาดรวม พยายาม ก็พยายามต่อไปนะอย่าหมดแรงนะครับมันจะเหมือนคนจมน้ำอ่ะสู้สู้สู้สุดท้ายหมดแรงแล้วไหลลงนะครับถ้าลงนี่ target 1,220 เลยนะ ก็ รีบๆกลับขึ้นไปเพื่อหลีกเลี่ยงสัญญาณขายก่อนนะครับ โอเควันนี้ก็คงจะ ตอบครบถ้วนคำถาม นะครับแล้วยังไงเจอกันอีกทีวันพุธนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ